เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับก็เรียกว่าเป็นการขีดเส้นขึงตายตู้เหล็กของไทยเรามาแล้ว60ตู้พร้อมกับปิดฉากไทยฟาดหนักฮุนเซนซึ่งยังรวมถึงญี่ปุ่นครับเอาด้วยจอที่จะถอนฐานผลิตหนีเขมรแต่กลับกลายเป็นว่าฝั่งจีนนั้นออกมาเข้าข้างเขมรชัดเจนเลยก็ต้องบอกก่อนว่าฝั่งไทยเรานั้นพร้อมที่จะตับเพิดเขมรออกจากทั้งหนองจานและก็หนองยาแก้วโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนเรียกได้ว่าตอนนี้เริ่มที่จะอยู่ในหมวดของความตึงเครียดบริเวณแนวชายแดนทั้งบ้านหนองจานเลยและก็บ้านหนองยาแก้วโดยเฉพาะมีรายงานล่าสุดออกมาจากทูตจีนของเขมรเองที่มีการย้อนแย้งจากทูตจีนฝั่งไทยเราซึ่งผมเองก็อยากเล่ามากเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับล่าสุดครับวันนี้9ตุลาคมทูตของจีนประจำกัมพูชาครับก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวยืนยันว่าจีนนั้นสนับสนุนกัมพูชาอย่างมั่นคงในการรักษาปกป้องอธิปไตยและก็การพัฒนาของชาติซึ่งการโพสต์แบบนี้ครับก็เหมือนกับการสร้างความไม่พอใจและจุดกระแสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะมันจะมีการตั้งคำถามออกมาครับแล้วจีนไม่เป็นกลางเลยซึ่งท่าทีดังกล่าวของทูตจีนประจำกัมพูชานั้นดูเหมือนจะสวนทางกับทูตจีนที่อยู่ฝั่งไทยเราที่เพิ่งออกมาพูด2วันก่อนหน้านี้นะครับย้อนกลับไปเมื่อวันที่7ตุลาคมทางทูตจีนเองก็ได้เข้าพบกับกระทรวงการต่างประเทศของไทยเรานะและก็มีการชี้แจงถึงกระแสข่าวที่ว่าจีนนั้นส่งอาวุธให้กับกัมพูชาโดยก็มีการยืนยันอย่างหนักแน่นว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ปะทะกันนั้นจีนมีท่าทีเป็นกลางมาโดยตลอดและก็พยายามส่งเสริมให้ทั้งสองฝ่ายเจรจาด้วยสันติวิธีและก็ยังไม่เคยสนับสนุนอาวุธใดๆให้กับกัมพูชาเพื่อใช้โจมตีประเทศไทยเลยส่วนอาวุธที่กัมพูชามีอยู่นั้นเนี่ยเป็นผลมาจากโครงการร่วมมือทางทหารอยู่แล้วแต่ว่าพออัปเดตออกมาปั๊บทูตของจีนที่อยู่ในเขมรนั้นก็เข้าข้างเขมรชัดเจนแล้วการแสดงท่าทีเนี่ยก็เรียกว่าแตกต่างกันแบบโอ้โหคนละขั้วเลยมันก็เลยทำให้เกิดคำถามถึงจุดยืนที่แท้จริงของรัฐบาลจีนนะครับแม้ว่าจะยืนยันในความเป็นกลางแต่การที่ออกมาโพสต์สนับสนุนกัมพูชาสนับสนุนเขมรเต็มที่มันก็อาจจะเพิ่มบทบาทในสถานการณ์ความขัดแย้งแบบนี้ก็ได้นี่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทางการทูตนะครับจีนรู้สึกว่าน่าจะพลาดนะที่ออกมาแสดงความเห็นเรื่องนี้แล้วเดินตัวเองมาเลยสำหรับทูตจีนที่อยู่ในกัมพูชาแต่ว่าทูตจีนที่อยู่กับไทยบอกว่าเป็นกลางแต่ไม่ได้มีการ support ไทยแต่อย่างใดนี่เป็นเรื่องราวของเวทีทางการทูตครับตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับเรื่องนี้เป็นกองทัพบกที่ออกมาประกาศชัดเจนแจ่มแจ้งว่าเตรียมพร้อมเดินหน้ามาตรการของรัฐบาลและก็กระทรวงกลาโหมเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาการลุกล้ำของชาวเขมรในพื้นที่จังหวัดสระแก้วและก็ยืนยันออกมาครับจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างเด็ดขาดซึ่งก็เป็นโฆษกของกองทัพบกเองที่มีการออกมาเปิดเผยว่าตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นฝ่ายเราครับก็ได้พยายามแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีทั้งเรื่องของการเจรจาการหารือในทุกระดับเลยแต่กัมพูชาหรือว่าเขมรนั้นยังคงเพิกเฉยและก็ยังมีการสร้างสิ่งปลูกสร้างเข้ามาล้ำในเขตแดนของไทยเราอย่างต่อเนื่องแล้วล่าสุดเนี่ยก็กลับพบว่าฝ่ายกัมพูชามีการบิดเบือนข้อมูลปลุกระดมมวลชนครับรวมถึงนำเด็กสตรีและก็พระสงฆ์ใช้เป็นโล่มนุษย์เพื่อขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ไทยเรา ซึ่งถือเป็นการจัดตั้งชุมนุมอย่างเป็นระบบไม่ใช่การชุมนุมโดยสงบตามธรรมชาติ แล้วทั้งรัฐบาลเอ่ยกระทรวงกลาโหมเอ่ยและก็สภาความมั่นคงของชาตินั้นก็มีมติให้ดำเนินการตามกฎหมายอย่างจริงจังโดยจะใช้ทั้งกฎหมายปกติอย่างเช่นพรบป่าไม้พรบตรวจคนเข้าเมืองควบคู่กับกฎอัยการศึกที่มีผลบังคับใช้พื้นที่ชายแดนเพื่อที่จะสามารถจัดการปัญหาได้อย่างครอบคลุมและก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นแล้วจากการประเมินของกองทัพบกนะครับก็พบว่าฝ่ายกัมพูชานั้นมีแนวโน้มที่จะใช้มวลชนจัดตั้งเข้ามาเพื่อเผชิญหน้าและก็ยั่วยุให้เกิดความรุนแรงเพื่อสร้างภาพว่าไทยนั้นเป็นผู้กระทำต่อหน้าสื่อโลกซึ่งตอนนี้กองทัพภาคที่1เองครับอยู่ระหว่างการเตรียมแผนปฏิบัติงานที่ครอบคลุมและก็รัดกุมเพื่อบังคับใช้กฎหมายต่อพื้นที่ที่มีการลุกล้ำโดยเราเนี่ยมีการยื่นข้อเสนอหลายเรื่องเลยนะครับเรื่องแรกที่เรายื่นคำขาดไปก็คือเขมรต้องมีการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่พิพาทนะครับเรื่องที่2ก็คือเรื่องเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดนเรื่องที่3ก็คือปราบปรามเครือข่ายสแกมเมอร์และก็การฉ้อโกงข้ามชาติเรื่องที่4ครับก็คือการจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนและก็เคลื่อนย้ายมวลชนอันนี้เป็นสิ่งที่เรายื่นคำขาดไปแต่เขมรก็ยังไม่ทำตามสักเรื่องเดียวรอบนี้เป็นการขีดเส้นตายถึงแม้ว่าผู้ว่าจังหวัดบันเตยเมียนเจยจะส่งจดหมายมาถึงผู้ว่าสระแก้วนะครับบอกว่าชาวกัมพูชาเนี่ยอยู่ในพื้นที่ก่อน MOU 2000 นะคือส่งมาในช่วงที่มันเหลือเวลาอีกไม่ถึง24 ชั่วโมงในส่วนของเราขีดเส้นตายเอาไว้ซึ่งตอนนี้ก็ดูเหมือนจะไม่มีใครยอมจริงๆอย่างท่านนายกอนุทินเองก็บอกว่าคนไทยของเราต้องได้รับความยุติธรรมอยู่แล้วคนที่มาลุกล้ำประเทศไทยก็ต้องออกไปแต่จะไม่ต้องกำหนดวันเพราะไม่มีใครยอมอยู่แล้วอันนี้เป็นฝั่งนายกนะครับส่วนฝั่งผู้ว่าเนี่ยก็บอกว่าย้ำอีกทีนึงครับขีดเส้นใต้เนี่ยวันที่10ไม่ใช่วันลงไม้ลงมือแต่ว่าวันที่10นั้นก็คือหมดเวลาคุยกันแล้วไม่ต้องคุยถัดจากวันที่10ไปเนี่ยเราจะทำอะไรก็เรื่องของเราอันนี้เป็นฝั่งผู้ว่านะครับส่วนฝั่งฝ่ายทหารในพื้นที่ก็ได้ออกมาบอกว่าจะรักษาอธิปไตยและก็ทวงคืนแผ่นดินไทยของเราคืนทุกตารางนิ้วเลยส่วนวันเวลาเป็นสิ่งที่ไม่สามารถแจ้งได้นะครับแต่ว่าทุกอย่างก็เตรียมการไว้หมดแล้วนี่เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดครับที่เราได้มีการชี้แจงออกมาว่าตอนนี้บ้านหนองจานวันที่10อาจจะไม่เห็นหรือว่าเห็นก็ได้นะครับดูเหมือนเราจะกำหนดขีดเส้นตายคือวันที่10แต่ว่าหลังจากวันที่10นั้นก็ยังไม่มีกำหนด deadline ออกมาว่าจะมีการรุกคืบยึดพื้นที่ได้ในตอนไหนนะครับที่แน่ๆ10 ตุลาคมนี้เราจะเข้าไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดบริเวณบ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้วซึ่งก็ต้องรอดูท่าทีของเขมรด้วยนะครับว่าเราเข้าไปแบบนี้เขมรจะมีการปลุกระดมมวลชนมาหรือเปล่าอันนี้เนี่ยต้องติดตามเลยเหมือนทางกองทัพเองก็ต้องชิมลางไว้ก่อนนะครับหย่อนขาลงไปก่อนถ้าเกิดเขมรยังเงียบๆอยู่เราก็ค่อยรุกคืบขยับคืบเข้าไปซึ่งก็ยังมีอีกข่าวดีนึงครับก็คือตู้คอนเทนเนอร์60ตู้ตอนนี้พร้อมที่จะลงบังปิดฉากปิดตายเขมรแล้วกับบ้านหนองจานในวันพรุ่งนี้ซึ่งจะเป็นรั้วกั้นชายแดนได้ยาวกว่า7 กิโลเมตรเลยทีเดียวก็น่าจะเพียงพอที่เราจะปิดกั้นในบ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้วเป็นตู้คอนเทนเนอร์จากคุณกันจอมพลังนะครับที่มีการ ระดมหาและก็ตอนนี้พร้อมที่จะลงวางในพื้นที่แล้ว ก็ต้องรอติดตามอัปเดตกันอย่างใกล้ชิดเลยครับกับบ้านหนองจานในวันที่ 10 ตุลาคมหรือว่าวันพรุ่งนี้ เอาละมาตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับมาพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจกันบ้างที่ญี่ปุ่นเอาด้วยครับเตรียมที่จะถอนฐานผลิตหนีเขมรแล้วเพราะสำนักข่าวนิกเกอิของญี่ปุ่นนั้นออกมารายงานเหมือนกันว่าบริษัทญี่ปุ่นจำนวนมากตอนนี้กำลังเผชิญกับปัญหาต้นทุนโลจิสติกส์ที่พุ่งสูงขึ้นเกือบ3เท่าหลังจากมีการปิดพรมแดนทางบกระหว่างกัมพูชาและก็ไทยเมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งมันส่งผลโดยตรงเลยต่อห่วงโซ่อุปทานระหว่าง2ประเทศอันนี้เป็นสื่อของญี่ปุ่นบอกมานะครับเขาบอกว่าโดยเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ที่พึ่งพาระบบการผลิตแบบไทย plus one ก็เป็นโมเดลที่ใช้ไทยเป็นฐานผลิตหลักครับและก็ย้ายประกอบแรงงานเข้มข้นเนี่ยไปยังกัมพูชาเพื่อลดต้นทุนแต่ล่าสุดนั้นบริษัทยาซากิหนึ่งในผู้ผลิตสายไฟรถยนต์รายใหญ่ของญี่ปุ่นครับซึ่งมีโรงงานทั้งในไทยและก็เขมรได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยใช้เวลา2วันในการขนส่งทางบกผ่านด่านพรมแดนครับแต่พอเราปิดด่านใช้เวลาประมาณ10วันเต็มๆ250กิโลก็ต้องขนส่งผ่านเรือแทนก็เลยทำให้ต้นทุนนั้นเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวมากซึ่งทางผู้บริหารของยาซากิก็ออกมาระบุว่าบริษัทเนี่ยต้องอ้อมเส้นทางไกลและก็ใช้ต้นทุนสูงมากซึ่งไม่เพียงแต่บริษัทเดียวเท่านั้นครับแต่บริษัทอื่นๆรายใหญ่เนี่ยทั้งมิตซูมิเดนโซต่างก็ได้รับผลกระทบในลักษณะเดียวกันทำให้หลายแห่งจำเป็นต้องปรับโครงสร้างห่วงโซ่อุปทานใหม่ทั้งหมดเพื่อลดความเสียหายนะครับขณะที่ธุรกิจโลจิสติกส์ในกัมพูชาก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันซึ่งในตอนนี้ครับก็เลยทำให้ต้นทุนเนี่ยเพิ่มขึ้น 2-3 เท่าแล้วก็มีการก่อตัวการเตือนออกมาครับว่ากิจการขนาดกลางและก็ขนาดเล็กที่สายพานสั้นนั้นอาจจะไม่สามารถทนต่อภาระนี้ได้และก็อาจจะต้องตัดสินใจถอนตัวออกจากกัมพูชาในที่สุดย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับถ้าเกิดว่ายังปิดด่านแบบนี้อยู่เขมรก็จะรับศึกหนักอีกนะครับญี่ปุ่นจะถอนตัวออกจากกัมพูชาในที่สุดนะแต่ว่าไทยเราเนี่ยยังคงเป็นศูนย์กลางการผลิตที่มั่นคงที่สุดของอาเซียนสำหรับบริษัทญี่ปุ่นโอ้โหตอนนี้ฮุนเซนแย่แล้วครับไม่ไหวแล้วนะถ้าเกิดฮุนเซนยังดื้อรั้นแบบนี้ผมคิดว่าบริษัทกิจการขนาดเล็กของญี่ปุ่นน่าจะถอนตัวแล้วก็มาตั้งในไทยนะครับเพราะอย่าลืมเหมือนกันฮุนซาเล่นปิดด่านแบบนี้เล่นแบนทุกอย่างเลยและก็ยังไม่มีการทำตามข้อตกลงใดๆทั้งสิ้นเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามกันเลยนะครับเศรษฐกิจกัมพูชาเนี่ยทรุดตัวแล้วก็จมปลักดิ่งเหวเยอะมากกับตอนนี้ในกรณีที่เราผิดด่านจะอดตายแหล่ไม่อดตายแหล่แล้วครับก็เดี๋ยวยังไงรอติดตามอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องได้นะครับโดยเฉพาะวันที่10ตุลาคมห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงว่าเราจะมีวิธียังไงแล้วกัมพูชาจะมีการเคลื่อนไหวยังไงบ้างรอชมรอติดตามกันได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย